อีกสักหนึ่งรอบ
ตอนนี้เริ่มแล้ว
ไม่มีคนมา
ตอนนี้กำลังรออยู่
เขารอดูละครเราไง
พี่ฮันนี่เห็นพี่ฮันนี่ไหม
อะไร เดี๋ยวผมชะโงกหน้า
นี่ไง
พี่นี่ครับมาแบ่งกัน
แปลกๆนะ
นี่มาแล้ว
คนดูแล้วสองคน
สองคนสวัสดี
40แล้ว
ไม่เร็วขนาด
สวัสดีค่ะทุกคนวันนี้เราอยู่กับนักแสดง The Cupid ตอน
กามเทพซ้อนกลครับ
ตอน กลนะคะกำลังจะมาแล้วค่ะ
พันคนแล้วพันคนแล้ว
นิชาพิงก็ได้
เอาวันนี้เป็นการรวมตัวของนักแสดง ที่มาดู
คนเลยค่ะ
วันนี้เป็นการรวมตัวของนักแสดงนะคะวันนี้เขาทุกคนมาดูละครด้วยกันเนาะพี่โน่
ใช่ค่ะ
เชิญค่ะ
อ่ะ
โอ้ยมันจะหัวเอียงอะไรตั้งหนาเลยนิชา
เดี๋ยว
แล้วทำไมเนี่ยเรามาทำอะไรกัน
พี่โน่ทักทายแฟนๆ
วุ่นวายไปหมดเลย
อ่ะทุกคนทักทายแฟนๆหน่อยค่ะใครเป็นใครเล่นอะไรกันบ้างคะ
สวัสดีค่ะ
สวัสดีครับ
แนะนำตัวค่ะ
อะไรไม่ได้พี่นี่อะไรครับ
จากย้อนมานะ
เดี๋ยวผมจะโงกหน้า
หน้าใหญ่
ใช่
เดี๋ยวค่อยๆโผล่ไว้ค่อยๆโผล่ไว้
นี่ไงมานี่ไงไงมา
นี่นะ
ใครเล่นเป็นใครยังไงบ้างคะ
โอเคได้อยู่ได้อยู่นี่ไงได้แล้ว
อ่ะคุณหมอสลัน
ครับผมเล่นเป็นหมอครับชื่อว่าสลัน
หมออะไรคะ
หมอสลันครับ
นิชานะคะเล่นเป็นมิลินนะคะ
ค่ะฮันนี่ค่ะหมอเหมือนกันค่ะ
หมอ
ดู
พี่รอนค่ะพี่รอน
สวัสดีครับรอนนะครับ คุณต้นธนกิจนะครับ คุณต้นมุกเสี่ยวนะครับ
แพ้ค่ะแพ้
วันนี้ไม่มีนะครับ ผมขายหมด
ขอสักมุกค่ะ
อ๋อมุกของผมว่าผมจริงใจไม่ได้มาอ่อย แต่ถ้าอยากรู้ว่าอร่อยไหมก็ต้องชิมเองนะครับ
อ๋อไอเห็นนิชาก็มีมุกเสี่ยว
อ่ะมุกอะไร
ไม่มี
ที่เล่นในตอนเช้า
ไม่อันนั้นเขาคิดให้
เอาเหรอ
แนะนำตัวเดี๋ยวนี้
อ๋อแพรนะคะ เล่นเป็นลาลินค่ะ
อ่ะพี่โน่มีมุกเสี่ยวอะไรไหมคะ
ไม่มีครับผม ชีวิตจริงก็เสี่ยว
อ่ะพูดถึงกระแสละครพูดถึงกระแสละครหน่อยค่ะ ตอนนี้ออนไปแล้วอาทิตย์ที่แล้ว
ให้พี่ฮันนี่พูดดีกว่าครับ
โอ้โหทำไมตอนนี้มีแต่คนอยากดูหมอ
มีคนมาขอดูดวงกับพี่ฮันนี่บ้างไหมคะ
เยอะมากวันนี้ไม่ได้เอาไพ่มานะคะต้องแก้ตัวไปอย่างนี้เลยนะคะ คือต้องบอกว่าพี่หน่องเนี่ยมีหมอดูจริง ๆ มาให้เรียน
อ๋อ
ที่บอร์ดเลยโอ้โหบอกว่าเราก็ต้องความเป็นแม่หมอเราก็ต้องเรียนนะ ไม่งั้นเราจะวางไพ่ผิดนะ อะไรอย่างเงี้ย
ชอบไหมคะพี่กับการเป็นหมอดูไพ่ยิปซี
จริง ๆ ชอบแต่ไม่กล้าดูค่ะเป็นคนที่ไม่กล้าดูเลยไม่ชอบแบบไม่ชอบที่จะดูอะไรอย่างเงี้ยแต่ว่าสวยดีไพ่สวยดี
สวัสดีค่ะ คุณแม่ฮันนี่ฝากเนื้อฝากตัวด้วยนะคะ
ฝากเนื้อฝากตัว ลูกชาย
อินดี้ไง
<laughs>
เป็นค่ะพี่อินดี้
เมื่อกี้สองคน
น่ารักทุกคนเลยค่ะ ยกเว้นนิชา
ยายโน่นั่งใกล้สาวเขินบอไอโน่ไอโน่นั่งใกล้สาวเขินบอ
เขินบอ
ก็
สาวคนเนี้ย
ไม่เขินหรอกครับไม่เขินครับไม่เขิน
ทำไมอะคะ
คนติงตองครับ
เราคิดว่ากระแสของเรื่องเราสู้เรื่องอื่นได้ไหมคะทุกคน
กระแสสู้เรื่องอื่นได้ไหมแพ้ครับกระแสเราสู้เรื่องอื่นได้ไหมครับ
สู้ของตอนอื่นได้ไหมคะ
ได้ สนุกจะตายคืนนี้อย่าลืมดูนะคะ
โม้ไปโม้ไป
จะบอกว่านะครับนอกเหนือจากทุกคนตอนนี้กำลังเปิดไลฟ์สดอยู่นะครับเตรียมตัวเปิดช่อง3นะครับ SD ตอนนี้เลยเพราะว่าเดี๋ยวอีก
ชอบแม่หมอ หัวใจ
เปิดเลยค่ะอีกแค่ 1
สัก 2-3 นาทีเนี่ย
นี่จะมาแล้ว
นาทีจะมา
อีกแค่1
นะละคร
แล้ว
นาทีจะ
จะมาแล้วนะครับ
เปิดเลยค่ะต้องเปิดเลยนะ
มาแล้วเปิดทีวียังคะ
พี่โน่หน้าเด็กขึ้น
ครับ
<laughs> โอ้โหนี่
โอ้
เอ้ยพูดจาอย่างนี้
อ่านเสียงดัง
โอ้พี่โน่
มันก็มีกำลัง
เชียร์
อ่านเห็นด้วยเนี่ยผมมองไม่
ใจ
ถอดหมวกหน่อยสิ
เห็นเลยเนี่ย
ใครจะโง่มาที่ลูกตรงนี้
ชอบน้องโตโน่ค่ะโอ
เอ้อ
ยตายแล้ว
เออ
เฮ้ยเฮ้ยเฮ้ย
เกี่ยวอะไร
คมคม
เดี๋ยว
โอ้โห
ชอบนางเอกน่ารัก
เออ
เออ
ชอบแพ้ไงหมายถึงแพ้เปล่า
นิชาน่ารัก
น่า
นิชาหน้ายักษ์
ยิ้มหน่อยค่ะพี่โน่
ครับครับโอ้ยยิ้มเลยน่ารักทั้งคู่
เอาไว้ครับ เฮ
หมายถึง้พี่กับแพรไง
ย
อยากให้โตโน่เล่นละครคู่กับแพทจังโอ
เออ
เออ
้ดูคู่กับนิชาดีกว่านะ
เออ
นิชาเตรียมนอนแน่
ออกไลน์
อะไรนะ
ๆนิชาเตรียมนอนแน่
มาเลยเพลงของพี่ฮันนี่
อ๋อ
เออ
ครับผม
เฮ้ย
จ่ายตังค่ารถไฟฟ้าให้คนแก่ จ่ายตังค่ารถไฟฟ้าให้คนแก่
เดี๋ยวเดี๋ยวครับ
ฮะ
ซีนไหนว่าจ่ายตังค่ารถไฟฟ้า
ไม่มี
จ่ายค่าทำฟัน
ค่าทำฟัน
ค่าทำฟันค่าทำฟันค่ารถไฟฟ้า
ค่ารถไฟฟ้า
ๆดูจริงหรือเปล่า
โตโน่น่ารักขึ้นเยอะนะคะ
อืม
โอ้ยไม่ต้องอ่านหรอก
วันนี้ติดลุงตู่อะค่ะ
เม้นต์อ่ะ
อ๋อไม่เป็นไรครับแป๊บ
อ๋อลุงตู่
ไม่เป็นไรค่ะ
เดียวครับ เห็นครับไปแค่นี้ก็เห็น
โตโน่แสดงเก่งขึ้นนะ
ขอบคุณครับ
พี่โน่หล่อกับพี่นิชาน่ารักไอ
ผม ฝากแฟนๆ Khaosod ครับอย่าชมผมเยอะมีคนไม่พอใจอยู่ครับครับผมพูดถึงนางเอกของเราครับพูดถึงนางเอกของเรา
เออ
ใช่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 
โอ๊ย
ครับผมเดี๋ยวดูหนังไม่สนุกครับผม
อ้าวอันนี้คืออะไรอ่ะ
อะไรอ่ะ
ตอนนี้ละครเข้มข้นถึงตอนขนาดไหนแล้วคะตอนนี้ ถ้าพูด
ปมของเรื่องกำลังจะเข้ามาเรื่อยๆแล้ว
อืม
ใช
ครั่บผม
พี่รอนคะ
ครับก็ยังไงรอดูครับว่ารายละเอียดต่างๆจะเป็นยังไงครับศุกร์เสาร์อาทิตย์นี้สนุกแน่นอนนะครับ
วันนี้ก็สนุกค่ะ
เข้มข้นมากเข้มข้นมาก
ใช่ครับเข้มข้นครับผม
โตโน่ครับงวดนี้เลขอะไรมาครับ
ใช่ครับ ผมไม่ทำ
ฮะ อย่างนี้ก็ได้ด้วยเหรอ
ครับผม
ฮะ
นี่ต้องถามแม่หมอ
แม่
เดี๋ยววันนี้แม่
ครับผม
หมอถามแม่หมอ
หมอไม่ได้เอาไพ่มาค่ะบอกก่อนเลยค่ะ
อืม
นี่ส่วนใหญ่นี่อยู่ที่ไหนกันเนี่ยอยู่ที่ไหนกันบ้างรายงานมาสิฝนตกไหม
โธ่ ข้างนอกเป็นยังไงบ้างคะ
ขอนแก่น ไม่กลับขอนแก่นติ
คิ้วโตโน่ หายไปไหน อ๋อถ่ายหนังครับ ถ่ายหนังถ่ายหนัง
เท่เท่เขาคิดว่าเขาเท่ค่ะ
ครับดูชุดนิชาก่อนนะครับนี่ครับผม
ไม่มันมาเป็นธีมไง
นิชาพร้อมนอนมากเลยลูกวันนี้
น่ารักมากเลยนะครับนางเอกเราเนี่ย
ดอกไม
ชอบทุก
อ่ะให้
้
คนเลยค่ะ
ฝากละครค่ะแล้วก็ชวนแฟนๆไปชมละครพร้อมกันด้วย
ค่ะก็อ่ะพี่โน่
หมอฟันหมอฟัน
ครับผมก็ฝากละครด้วยนะครับกามเทพซ้อนกลนะครับทุกคนตั้งใจมากๆแล้วก็ดีใจมากนะครับสำหรับกระแสตั้งแต่เปิดเรื่องมามีความสุขมากดีใจที่ทุกคนมีความสุขครับ
ต้องครับ ครับผม
อืม
วันนี้อย่าลืมดูนะครับเปิดช่อง 3ได้แล้ว
หัวใจรัวเลยอ่ะ
ใช่ครับผม
ครับผม
เพราะว่าถึงเวลา
อ้าวพานิชาไปรักษาด้วยครับรอน
อ่ะแพ้ฝากบ้างแพ้ไม่ค่อยเห็นแพ้
อ่า
แขนลุกขึ้นมาลูก
ฮัลโหล
แพ้มาเอาหน้าใหญ่ๆมา
ลุกขึ้นมาลุกขึ้นมาเออลุกขึ้นนี่เออลุกขึ้นนี่
มาอยู่ตรงนี้
ทา
เลย
แล้ว
ใต้
นั่งอยู่นี่
คืนนี้อย่าลืมดูนะคะ ตอนนี้กำลังจะมาแล้วเปิดเลยสนุกมากๆ มีหลายปมของพี่รอนแล้วก็มีความน่ารักตะมุตะมิของคู่นี้
ครับ
แล้วก็แม่หมอก็จะมาดูหมอให้นางเอกอีก
ครับ
อย่าลืมดูนะจ๊ะ
โอ้ยก็ให้ผมออกกล้อง
ครับผม
มีความแกล้งอ่ะมีความ
ด้วย
อ่ะรอฝากไว้ค่ะรอ
แกล้งอีกแล้วอ่ะ
ครับผมยังไงก็ใครที่อยากเห็นผมพลิกบทบาทนะพลิก character นะครับยังไงก็เรื่องนี้เนี่ยก็ติดตามได้ครับผมตอนนี้เลยครับผมเปิดเลยครับเพราะมาแล้วครับ นะครับเราไปดูกันดีกว่านะครับผมแล้วเอาไว้เจอกันใหม่ครับ
ครับผม
สวัสดีครับ
บ๊ายบาย
ไปดูกันดีกว่า
บ๊ายบายค่ะ
บ๊ายบาย
บ๊ายบายค่ะ
โอเคขอบคุณค่ะทุกค
ขอบคุณนะครับ
ค่ะ บ๊าย
น
ครับ
บาย
บ๊ายบาย
อุ้ยขอถ่ายรูปหน่อย
ครับ